ถอดรหัสอนาคตดิจิทัลวอลเล็ตกันต่อครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด มีกระแสข่าวที่มาแรงเหลือเกินครับ ว่าหนึ่งในทางออกของการเดินหน้าโครงการนี้ต่อของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนั่นก็คือการให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสด กับกลุ่มเปราะบาง คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นกลุ่มแรกก่อนเลยครับ โดยจะเป็นการให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน เข้าไปยังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วคนที่ถือบัตรคนจน ก็นำบัตรที่ว่านี้ไปซื้อข้าวซื้อของกับร้านค้าต่อไป โดยร้านค้าก็สามารถนำเงินที่ได้มาถอนเป็นเงินสดได้เลยเช่นเดียวกัน ซึ่งงบประมาณที่จะใช้ก็จะมาจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี หกเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท ส่วนกลุ่มอื่นๆต้องรอการพิจารณาอีกทีนึงครับ ซึ่งแนวทางนี้ค่อนข้างสอดคล้องกันนะครับ กับการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกที่ให้สัมภาษณ์บอกว่า เรื่องเงินดิจิทัลนั้น ส่วนสำคัญก็คือต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน แต่ทีนี้การเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีอาจจะสามารถรอได้ก่อน โดยอาจจะมีทั้งการใช้เทคโนโลยีบ้าง และไม่ได้ใช้เทคโนโลยีบ้าง นั่นก็เป็นไปได้ครับ ว่าอาจจะมีทั้งการให้เงินสดและไม่ได้ให้เงินสดนะครับ ทีนี้เองในรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมนะครับ เรื่องการแจกเงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ตนั้น จะถูกบรรจุลงไปแน่นอน ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลคุณแพทองธารต่อรัฐสภาครับ แล้วมุมมองเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างต่อแนวทางนี้ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ